ถามว่าคนเราอยากตกนรกนี่ตกได้ทุกคนนะถึงไม่อยากตกมันก็ตกอยู่แล้วเพราะปกติของจิตของเราเนี่ยมันตกไปสู่ที่ต่ำเมื่อจิตของเราตกไปสู่ที่ต่ำเนี่ยการตกนรกก็เป็นของง่ายโดยนิสัยแล้วเนี่ยโดยกมลสันดานของจิตแล้วโดยธรรมชาติของจิตแล้วเนี่ยธรรมชาติของจิตเนี่ยมันตกลงไปสู่ที่ต่ำมันไม่ได้ทำให้สูงแต่มันตกลงไปสู่ที่ต่ำตามกฎของแรงโน้มถ่วงคือจิตของเรามันลงไปสู่ที่ต่ำเหมือนกับน้ำที่ไหลจากเบื้องสูงลงสู่ที่ต่ำแต่การที่จะระเหยขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ยมันยากมันต้องอาศัยแดดมาแผดเผาทำให้ระเหยลงแล้วการที่ตกลงสู่ที่ต่ำเนี่ยมันสามารถตกลงมาเป็นหาหาได้ตกนี่ห้าวันสิบวันเป็นเดือนมันยังตกได้แต่การที่จะระเหยไปอยู่บนอากาศเนี่ยมันต้องอาศัยแดดแผดเผาดังนั้นจิตของเราก็เช่นเดียวกันมันเหมือนกับน้ำที่ตกลงสู่ที่ต่ำแต่การที่จะระเหยขึ้นสู่ในชั้นบรรยากาศแล้วก็ตกลงมาเป็นน้ำฝนอีกครั้งหนึ่งมันเป็นของยากเพราะธรรมชาติของจิตมันเป็นสิ่งที่ไหลลงสู่ที่ต่ำการที่จะทำให้จิตเนี่ย ขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยต้องอาศัยหนึ่งก็คือศีลศีลต้องมีก็เรียกว่าศีลสัมปทาคนเราถ้าไม่มีศีลเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เลยคนคนสมัยนี้ไม่ชอบรักษาศีลโดยเฉพาะศีลข้อที่สามเนี่ยเราไม่รักษาเพราะว่ากิเลสของเราเนี่ยมันตกไปสู่การเสพอยู่ตลอดเวลารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์อยู่ตลอดเวลาไม่มีวันไหนที่จิตของเราไม่ตกไปสู่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์จิตของเรามันก็ไปเสพอยู่กับสามเรื่องก็คือกินกามเกียรติรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์